สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่แมวมาอยู่กับเกม ภาพสวยงามสวยงามแบบนี้นะครับ Medusa นะครับผม คำสาปแห่ง arena นี่เซ็กซี่เกินเบอร์อีกแล้วนะครับ แต่ว่าสูสีกับนางเงือกของเรานะครับ mermaid ของเรานะครับ แต่อันนี้พี่ว่าแม่งเซ็กซี่กว่าแบบภาพแม่งเหมือนนะครับ ภาพแม่งเหมือนจริงกว่านะครับผม วันนี้เรามาขยี้เกมนี้กันที่22 fun นะครับผม โอ้โหดูท่านอนเธอดิ ดูท่านอนหล่อนดิ โอ้โห เพิ่ม bet เลยงี้กูขยี้ให้หนัก กูขยี้ให้หนัก bet 30มาก่อน วันนี้เรามี 13,000นะครับผม รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อนๆไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม มาดิ มาดิ จะขยี้ให้แหลกเลย จะขยี้ให้แหลกเลย นอนท่านี้ รางวัลก้อนโตมาแล้วครับ 1,300 mega ครับผม mega win นะครับผม ไอ้เขานี่มันเป็นใคร จะมาแย่งแม่นางจากพี่แมวไปหรือเปล่า <laughs> แฟนเธอเหรอ ไอ้เขาเนี่ย มาดิ มาดิ เพิ่ม bet เป็น75นะครับ150นะครับ มา120 120กว่า มาดิ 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 ไอ้เขาเข้าอีกแล้ว 400 scatter เป็นรูปใครก็ไม่รู้นะครับ หน้ากดโกรธซะด้วย bet 120ลุยไปดิ ลุยไปดิ เอาแล้วไง เอาแล้วไง รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว 4,700สวยงามจัง 4,700 มีอยู่ 13,000นะครับ บวกมา 5,000นะครับผม ตอนนี้มีอยู่ กลายเป็นว่ามีอยู่ 18,000นะครับ เอาละไง เอาละไง กำไรมาแล้ว กำไรมาแบบนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อยนะครับ มาดิครับ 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 อย่างเงียบ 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 scatter เข้าหน่อย จังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว เฮ้ย ไข่ตัวเดียว มา โอ้โห เหลืออยู่ 15,000 เหลืออยู่ 16,000เอามา มา มาดิ scatter เข้าจนได้ หมุนติบทีโอ้โหโหนกนูนจริงๆมาดิ เอาล่ะ Medusa แปลงร่างครับมา มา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  มามามาปลดล็อกเอ้ยไขช่องหนึ่ง มาดิ มาดิมาดิมาดิ ปลดล็อกเรียบร้อย1ช่องนะครับ เหลือ7เท มาดิ วายมาอย่างนี้ไม่เหลือ เรียบร้อยก้อนโต ก้อนโต 2,400 อายา เอาละเอาละกลับมาตีตื้นเป็นกำไร5,000เหมือนเดิมแล้วนะครับ จบตรงนี้ก็น่าจะได้กำไรอยู่นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหมาเดี๋ยวละวันก้อนโต600มาเลยถ้าปลดล็อกได้ 1,200 อีกนะครับมามามา แต่ว่าไม่ค่อยสนใจตรงนั้นนะครับสนใจเรียงสวยมากกว่า อย่างนี้ เรียงสวยไหมเข้าไหม ไม่เข้าเว้ยเอาเข้าเว้ยเฮ้ยคิดว่าไม่เข้า 1,600ครับ ทะลุ 20,000 ทะลุ 20,000 แล้ว ตอนนี้กำไร 7,000 แล้วนะครับผม เอาวายสวยด้วย วายสวยอย่างนี้ เรียบร้อย ทีสุดท้ายยังไงลูก 3,600 แตกไหม อุ้ยไม่แตกว่าไม่เป็นไร 1,340 เรียบร้อย 22,000 กำไร 9,000 นะครับผมสุดยอด การหมุนครั้งนี้เราต่อกันไปเท่าไหร่เนี่ย 6,900 โอ้โห กำไรมาแล้ว 9,000 นะครับผม 9,000 กว่าด้วยซ้ำนะครับโอเควันนี้ก็ สุดยอดหอมปากหอมคอกันไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนได้กำไรแล้วก็ออกนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ